วันนี้ครับใครชอบรถกระบะยกสูงต้องห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับผมมีรถสวยๆมานำเสนอครับเป็นรถยกสูงพร้อมลุยเลยยี่ห้อเป็นยี่ห้อที่ได้รับความนิยมมากนะครับในบ้านเรานะมี3รุ่นวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอนะครับแล้วก็มีราคาดีๆที่จะมาแจกให้กับทุกท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรถมือ2ตัวกระบะยกสูงอยู่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับวันนี้มีของดีๆมานำเสนอเด็ดๆเหมือนเดิมอีกเช่นเคยเพราะฉะนั้นเป็นรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพามารีวิวรถกันก่อนเลยดีกว่านะครับใครชอบรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับแล้วรุ่นนี้ผมจะพามาดูเนี่ยนะครับแจกโปรโมชั่นให้กับทุกท่านด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มมาที่คันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็น Mitsubishi Triton ตัวโฉมปัจจุบันแล้วนะครับเป็นตัวยกสูงแน่นอน3คันวันนี้ที่พามาดูนี่เป็นตัวยกสูงทั้งหมดนะครับ Mitsubishi Triton คันนี้เป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับโฉมปัจจุบันโฉมตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 เป็นตัวหน้าโฉมนี้หมดเลยนะครับสีบรอนซ์เงินสวยๆคันนี้รถเดิมๆนะครับไมล์ไม่เยอะ ไมล์น้อยนะสีบรอนซ์สวยๆครับหน้าตาของเขาเนี่ยดีไซน์ใหม่มาหมดแล้วนะครับคันนี้เป็นตัว 2.4 GLX สีบรอนซ์เงินนะราคาป้ายแดงคันนี้นะครับอยู่ที่ 689,000 บาทครับวันนี้ผมขายราคาไม่แพงนะขายเหลืออยู่ 489,000 บาทเท่านั้นครับถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ 200,000 ครับสำหรับรถมือ2สภาพสวยขนาดนี้ครับถือว่าราคาค่อนข้างคุ้มเลยในทีเดียวแล้วเจ้าคันนี้มีออปชั่นอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับคันนี้เป็นตัวต้องพูดว่าเป็นตัวแรกนะของตัวศูนย์ครับคือตัวพื้นฐานของตัวศูนย์นั่นเองครับ 2.4 GLX นะครับพวงมาลัยยังไม่ multifunction นะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ Airbag ABS มีให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับภายในใหม่มากคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลนะครับถือว่าน้อยนะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะครับภายในก็ค่อนข้างกว้างแต่ Mitsubishi อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ Mitsubishi เนี่ยดีไซน์ของเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่กว้างแล้วก็นั่งสบายเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับของเขาเน้นเพียวบางร่างน้อยนะครับ แล้วก็เครื่องแรงนะแรงม้าจัดนะครับคันนี้เป็นตัว6เกียร์แล้วนะครับเครื่องยนต์คลีนดีเซล6เกียร์แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่ของทาง Mitsubishi แล้วนะครับ MIVEC Clean Diesel เนาะเครื่องเล่นก็ standard ครับวิทยุ CD MP3 นะครับยังสามารถใส่แผ่น CD ได้อยู่นะครับตรงนี้ยังไม่มีเชื่อมต่อบลูทูธนะจ๊ะก็ระบบแอร์เป็นระบบธรรมดาครับหมุนบิดเอากุญแจรีโมทนะครับกระจกไฟฟ้าปรับข้างรวมไปถึงพับข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับ เดิมมากเดิมจริงๆเดิมจัดๆกลิ่นนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับเบาะนี่ถุงถึงยังไม่ได้แกะเลยนะอย่างที่บอกครับห้องโดยสารไม่ได้ใหญ่เหมือนยี่ห้ออื่นแต่เน้นความแรงครับ Mitsubishi เครื่องค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์คลีนดีเซลเนี่ยบล็อกใหม่ได้ในราคานี้ผมถือเลยว่าคุ้มมากนะครับนี่ สีเดิมทุกอย่างเดิมนะครับหัวน็อตทุกอย่างเดิมหมดนะถ้าใครไม่รู้ว่าดูรถยังไงชนหนักทำสีตรงไหนยังไงกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะผมทำไปให้ทุกท่านได้ดูแล้วว่าวิธีการดูรถดูยังไง นะครับสีบรอนซ์สวยๆมีสปอยเลอร์หลังมาให้เหมือนเดิม อีกเช่นเคยนะคันแรกๆที่ผมเคยเห็นรถกระบะที่มีสปอยเลอร์หลังเดิมๆติดมาเงี้ยก็คือนิสสันนะครับ NP 300นะแต่ว่ามิตซูคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมือจับเป็นตัวโครเมียม นะเงาๆครับโลโก้เป็นโครเมียม สวยงามครับดีไซน์ของ Mitsubishi Triton ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วกันต้องพูดว่าอย่างนี้นะกระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายครับริ้วรอยเนี่ยต้องบอกว่าแทบมองไม่เห็นเลย นะติดเสาเล็กน้อย นี่คือในส่วนของคันแรกนะครับ Mitsubishi Triton ครับ 2.4 GLX นะครับปี 2019 ครับราคาดีบ่อยครั้งนี้แล้วกันคันนี้ป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 689,000 บาทครับวันนี้ผมขายเหลืออยู่ 489,000 บาทเท่านั้นถูกกว่าป้ายแดงไป 200,000 บาทนะครับใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์มาทัก LINE มาหรือว่าช่องทางไหนสะดวกก็จัดมาได้นะครับโอเคมาลุยกันต่อนะครับคันที่2เป็นกระบะยกสูงเหมือนกันครับ และเป็นต้องบอกว่าอันดับหนึ่งได้ไหม ในส่วนของรถกระบะ ในประเทศเราแล้วกันนะครับยี่ห้อนี้นะไม่ต้องพูดก็รู้ครับใช้โดนใช้ทายในหลอดเดียวกันได้นะครับ Isuzu D-Max นั่นเองครับ 1.9 Blue Power ครับคันนี้เป็นโฉมปี 2016 นะครับอาจจะไม่ใช่โฉมล่าสุดเลยก็แต่ถือว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับ Isuzu มันพิมพ์นิยมทุกรุ่นอยู่แล้วล่ะ ใหญ่ สวยสง่าราศีนะครับ สวยแบบใครก็ชอบต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะเป็นยี่ห้อที่ถ้าเป็นรถพูดถึงรถกระบะยังไงก็ต้องติดระดับ 1-2 แน่นอนอยู่แล้วนะครับ Isuzu D-Max นะคันนี้มีล้อแม็กใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ 1.9L 1.9L ตัวสูงนะครับ Highlander รูปทรงไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนชอบอยู่แล้วนะครับภายนอกก็ดูดีแถมได้ล้อแม็กไปด้วยนะครับราคาคันนี้ป้ายแดงเนี่ยนะครับตอนที่เปิดตัวมาเนี่ยเขาอยู่ที่ 689,000 บาทเหมือนกันครับเท่ากับเจ้าตัวนู้นเลยนะ แต่พอเป็นมือสองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าราคายังไม่ร่วงลงมาเท่ากับเจ้าตัวไททันนะครับที่ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะไททันครับราคายังถือว่า ร่วงลงมาแต่ไม่เยอะแต่ก็คันนี้ผมแจกให้ในราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงอย่างน้อย100,000ได้ นะครับราคาป้ายแดงคันนี้ 689,000 บาทนะครับผมขายเหลืออยู่ 509,000 บาทครับ ถูกกว่าป้ายแดงอย่างน้อยนะแสนกว่าบาทแล้วนะครับสวยงามมากคันนี้ ห้องโดยสารกว้างขวางครับนั่งสบายตามสไตล์กระบะสมัยใหม่เลยแล้วกันนะเพราะว่ากระบะสมัยใหม่ทุกวันนี้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นครับถ้าใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นในส่วนของ Ford Ranger นะตอนที่ผมรีวิวมานะครับคันนี้มี Defi ให้ด้วย1ตัว ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับแหม Defi ลงมาอย่างนี้นี่บางคนบอกว่าหลุดเนี่ยไม่ใช่ครับฟิล์มเพิ่งติดให้ใหม่รอบคันเลยนะครับฟิล์มกันแดดคันนี้ผมเพิ่งติดให้ใหม่ล้อแม็กยางใส่ให้ใหม่นะครับภายในสวยงามสะอาดนะเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ หลายๆคนชอบนะเบาะของเจ้าตัว D-Max เนี่ยมันกระชับเข้ารูปนะนั่งสบายนะครับตัวมันไม่แบบ มันไม่คลอนอ่ะมันไม่ไหลนะครับ6เกียร์เหมือนกัน คันนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายโทรเข้าโทรออกนะเปิดเพลงจากมือถือก็ได้แล้วก็ยังมีช่องใส่ CD อยู่อีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเครื่องเล่นบางตัวเนี่ยนะในเครื่องเล่นสมัยใหม่ของรถยนต์นะครับเขาไม่สามารถที่จะใส่แผ่น CD ได้นะเจ้าตัวนี้ใส่ได้อยู่นะครับเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงจากมือถือก็ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็การเชื่อมต่อค่อนข้าง สะดวกสบายนะครับกุญแจรีโมทแอร์แบ็ก ABS มีให้ครบ นะครับกระจกไฟฟ้า คันนี้ยังไม่มีพับข้างเป็นไฟฟ้านะครับ อย่างแต่ว่าปรับข้างเป็นไฟฟ้าอยู่ยังไม่มีสวิตช์พับกดเข้ามาเป็นไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจเจ้าคันนี้ก็มีราคาพิเศษให้อย่างที่บอกครับป้ายแดงคันนี้ 689,000 บาทครับผมขายเหลืออยู่ 500,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นครับก็ถูกกว่าป้ายแดงประมาณแสนกว่าบาทนะแสนกว่าบาทได้นะครับแล้วก็แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับคุ้มๆสวยๆที่สำคัญคันนี้ลืมบอกไปนิดนึงนะครับนอกจากล้อแม็กที่ใส่ให้แล้วนะคันนี้ ทำท่อมาให้ด้วย นะครับเสียงท่อเนี่ยลั่นอยู่เหมือนกันนะถ้าใครอยากฟังก็ ทักมาแล้วกันเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับท่อเห็นไหมเห็นท่อไหมครับ ท่อลั่นนะครับ ท่อลั่นออกเพลานะ ครับนี่คือช่วงล่างของเขา Isuzu D-Max ใหม่นะครับ รถใหม่ๆยาง เขาเรียกอะไรยางสำรองยังใหม่เลยดูสิมีแถบสีอยู่ด้วยนะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับอันนี้แหนบ นะ ท่อลั่นแบบหล่อๆครับสวยงามแน่นอนแล้วไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับสรรพคุณ ของเจ้า Isuzu D-Max เนี่ยมันสวยงามอยู่แล้ว น่าใช้น่าขับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แน่นอนนะเน้นย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับ Isuzu D-Max ปี 2016 ครับคันนี้ 1.9 Blue Power ตัว L นะครับราคาป้ายแดงเนี่ย 689,000 บาทนะครับตอนเปิดตัวของเขาตอนนี้ผมขายเหลืออยู่ที่ 500,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้เลยทุกช่องทางนะครับ มา ลุยกันต่ออีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่รุ่นนี้ครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะถ้าไม่อันดับหนึ่งก็อันดับ2แหละ ใช่ไหม โตต้าครับ Hilux Revo อันนี้เป็นหน้า Rocco แล้วนะครับคันนี้เป็นปี 2018 ครับผม ปี 2018 สวยๆเลยนะครับกระจังหน้านี่ต้องบอกว่าแหมดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยแล้วนะเป็นกระจังหน้าเดียวกับตัว Z Edition ใช่ไหม นะบางคนเรียกว่าตัวหน้า Rocco นะครับแต่ว่า หน้านี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยเป็นตัว Prerunner ยกสูงเหมือนกัน นะครับเป็นกระบะยกสูงเหมือนกันวันนี้3คันที่พามาดูคือเป็นตัวกระบะยกสูงทั้งหมดนะครับสีดำเลยสวยๆนะเรามีสีดำสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์ที่เป็น Mitsubishi Triton นะครับถ้าสนใจตัวไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับแน่นอน กระจังหน้าดีไซน์ข้างหน้าใหม่แล้วนะครับสวยๆสไตล์ Rocco นะครับ Prerunner คันนี้เป็นตัว 2.4 ตัว E นะครับ 2.4E กระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวครอบโครเมียมนะครับมือจับเป็นโครเมียมแล้วนะครับพื้นปูกระบะตรงนี้ผมเพิ่งใส่ให้ใหม่เลย นี่สติกเกอร์นี่พื้นปูกระบะยังใส่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ สติกเกอร์อยู่พร้อมเรียบร้อยนะครับ 2.4 ตัว E คันนี้บอกราคาเปิดตัวของเขาก่อนปี 2018 ป้ายแดงคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 600,000 กับอีก 9,000 บาทครับวันนี้ผมให้ราคาพิเศษไปนะครับต้องบอกว่าราคาของ Revo เนี่ยข้อดีของเจ้า Revo นะครับราคามันไม่ค่อยตกถึงจะเป็นมือสองเอาไปขายต่อก็ยังได้ราคานะครับคันนี้ผมขายเหลืออยู่ 579,000 บาทครับ579,000 บาทก็ถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ120,000นะประมาณ120,000ครับแล้วคุณจะได้ในส่วนของรถตลาดไม่อันดับ1ก็อันดับ2แหละแล้วแต่ใครชอบแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่า Toyota หรือว่า D-Max นะครับเป็นรถกระบะอันดับหนึ่งกันแน่แต่ผมเชื่อว่า Toyota เนี่ยนะ ขายต่อไงก็ได้ราคา นะครับ ซ่อมบำรุงถือว่าไม่แพงนะครับซ่อมบำรุงถือว่าไม่แพงแล้วก็ ดีไซน์ของเขาค่อนข้างสวยนะรถประหยัดน้ำมันนะครับรถประหยัดน้ำมันมากนะครับในส่วนของเจ้า Revo นะครับอ่ะมาลุยต่อแล้วกันนะครับคันนี้อย่างที่ผมบอกนะป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 690,000 ผมขายเหลืออยู่ 579,000 บาทครับแล้วคันนี้ผมหุ้มเบาะให้ใหม่ด้วยนะปกติมันเป็นเบาะผ้านะครับแล้ว6เกียร์แล้วนะคันนี้ปกติเป็นเบาะผ้าหุ้มหนังให้ใหม่ฟิล์มนะครับติดให้ใหม่แล้วรอบคันนะครับ รถปี 2018 ผมทำดีต้องบอกว่าผมทำความสะอาดทำทุกอย่างเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับเพื่อความ สวยงามแล้วก็เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับพวงมาลัยคันนี้ multifunction บลูทูธนะดูเครื่องเล่นสักเล็กน้อยครับ บลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็มีช่องใส่แผ่นซีดีอยู่เหมือนเดิม นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้รับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะจะกดที่พวงมาลัยก็ได้นะครับทั้ง3คันมาเนี่ยมี Revo เนี่ยที่เป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ D-Max กับ ไททันใช่ไหมที่ผมรีวิวไปเนี่ยยังไม่มีโหมดในยังพวงมาลัยยังไม่ multifunction นะครับแล้วก็6เกียร์แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้ก็จะมีโหมดในการขับขี่นะครับมี Eco Mode แล้วก็ Power Mode เหมือนเดิมนะครับประหยัดน้ำมันกับเพิ่ม ความแรงของตัวรถนิดหน่อยอาจจะเป็นตัวคันเร่งนะอะไรประมาณนี้นะครับรอบเครื่อง โอเคภายในก็จะได้พรมเป็นสีม่วงใบ นะครับค่อนข้าง ใหญ่กว้างนั่งสบายตามสไตล์กระบะสมัยใหม่เหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับยิ่งทำยิ่งใหญ่ นะกระบะทุกวันนี้ครับ อย่างที่บอกครับ รถพิมพ์นิยมนะครับ Toyota Hilux Revo Prerunner คันนี้ครับ สวยงามมากและที่สำคัญราคาเนี่ยนะถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนทั้ง 3 คันเลยนะครับใครสนใจตัวไหนรุ่นไหนสามารถทักข้อความมาได้นะครับจะโทรมาจะสอบถามมาในช่องทางไหนจัดให้ได้หมดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทวนสักเล็กน้อยนะว่าแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ Toyota Hilux Revo ครับอย่างที่ผมบอกนะป้ายแดงราคา 690,000 บาทนะครับผมให้ราคาไปที่ 579,000 บาทครับนะถูกกว่าป้ายแดงแสนกว่าบาทนะครับส่วน Isuzu D-Max Blue Power 1.9 ตัว L คันนี้ครับป้ายแดง 689,000 บาทครับผมขายเหลืออยู่ 500,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่งให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้จะแต่งเยอะกว่าเขาหน่อยนะทั้งล้อแม็กทั้งท่อลั่นดิฟฟี่ทุกอย่างมาครบนะครับพิมพ์นิยมอยู่แล้วในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับ แล้วก็ Mitsubishi Triton ครับผมคันนี้ถือว่าใครชอบความใหม่ ใครชอบความคุ้มนะคันนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยในทีเดียวครับเพราะว่าคันนี้เป็นตัวสูงเหมือนกันป้ายแดง 689,000 บาทครับตัวเล็กเครื่องแรงตัวเล็กสเปคแรงใครสเปคใครชอบก็แนะนำคันนี้ จากป้ายแดงนะ 689,000 ผมขายเหลืออยู่ 489,000 บาทเท่านั้นครับถูกกว่า 200,000 คิดดูคุ้มมาก นะครับใครชอบความคุ้มผมแนะนำ Mitsubishi Triton ครับได้ทั้งใหม่ ได้ทั้งความคุ้มราคาที่น่าโดนนะครับแล้วก็รถทุกคันนะใครไม่ติดเครดิตแบ็คลิสต์อะไรตรงไหนครับผมจัดให้ได้เลย 1,000 บาท ออกรถจบ 1,000 บาทมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะ 2,000 กิโลดูแลหลังการขายให้อีก 1 ปีเต็มเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับรุ่นไหนยังไงเพิ่มเติมสามารถทักกันเข้ามาได้นะครับจะแอด LINE จะคอมเมนต์จะฝากเบอร์โทรอะไรมาก็แล้วแต่ครับได้หมดทุกช่องทาง นะครับโอเคสำหรับวันนี้ในการรีวิวรถนะครับกับโปรโมชั่นที่มาแจกให้สำหรับกระบะยกสูงทั้ง 3 ยี่ห้อนี้ก็ หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวใครสนใจรถรุ่นไหนก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับดูใน YouTube ก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ผมมารีวิวรถแล้วก็แจกโปรโมชั่นให้แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วิดีโอรีวิวรถรอบหน้าครับใครอยากให้ทำคันไหนเพิ่มเติมอยากให้แจกโปรโมชั่นคันไหนก็คอมเมนต์เอามาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบนำมาแจกโปรโมชั่นให้ทันทีนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอรีวิวรถรอบหน้าครับผมสวัสดีครับผม